พี่น้องชาวไทยครับวันนี้วู้ดดี้มีแขกรับเชิญที่เจอเธอทีไรเนี่ยมีแต่เรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับจากเด็กดอยคนหนึ่งเกิดในสภาวะที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเดินทางไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะครับการที่มีไข่นะฮะให้กินคือมื้อพิเศษสุดของชีวิตเธอในตอนนั้นครับของใช้ก็มาจากการบริจาคล้วนๆนะครับแต่เธอก็สามารถฝ่าฟันกับโชคชะตาจนถึงวันนี้เธอได้กลายเป็นเศรษฐินีพันล้าน คิดว่าการที่เกิดมาไม่มีต้นทุนชีวิตแล้วมาอยู่จุดนี้ได้ก็คือว้าวแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมเธอคนนี้ครับยังต้องฝ่าคำดูถูกจากคนรอบข้างมาทั้งชีวิตวู้ดดี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเธออีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอมานานแสนนานขอต้อนรับสู่ Woody Show นะครับคุณม่งม่งหนีสิริรัตน์กิจพ่อขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
พี่โคตรภาคภูมิใจในตัวม่งเราเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นคุณทำ Finance
ขอบคุณมาก
เป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายก็บอกพี่วู้ดดี้ว่านี่หนูจะมีแบรนด์
ใช่ค่ะ ใช
แล้วเราได้
่
talk กันแล้วในวันนั้นหลักสิบหลักยี่สิบล้านตอนนั้นยังตัวเล็กๆอยู่เลยเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ เริ่มต้นใหม่ ๆ เลย
แค่เงินสิบล้านก็ยังนึกไม่ออกเลยเนาะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมวันนั้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่ คือต้องบอกว่าเรามาจากเด็กที่ถ้าเรียกว่าจนต้องไม่ได้อะ ต้องคือโคตรจนอะเพราะว่าพ่อแม่เราตอนเด็ก
อืม เออ
ๆ เนี่ยเราเราจำได้ว่าเกิดขึ้นมาก็เกิดบนดอยเลย
ครับ
เราไม่เข้าใจว่าโลกนี้มันมีไฟฟ้านะคะ ตอนนั้นนะ <laughs> คือเราไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยเอ่อเอ่อทำงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ค่ะอยู่บนดอยค่ะที่จังหวัดเชียงราย
ครับ อืม
ใช่แล้วก็เกิดมาก็ไม่รู้จักไฟฟ้าคือพอตอนกลางคืนพอมืดก็คือนอนเลย
อืม
ใช่แล้วอย่างที่พี่วูดดี้บอกเลย
เออ
มื้อที่พิเศษมากๆ มีความสุขมากๆ คือได้กินไข่
เล่าให้ฟังหน่อยสิการได้กินไข่มันพิเศษยังไง
<laughs> จริงๆต้องบอกว่ามื้อปกติของเราอะค่ะ คือก็เข้าไปในป่าหาหน่อไม้ตำน้ำพริกกินอย่างเงี้ย
ง่ายๆเลย
ใช่ มื้อไหนที่ได้ไข่มามีไข่หรือมีเพื่อนบ้านมาแบ่งให้อะไรเงี้ยเป็นมื้อที่มันอร่อยมากพิเศษมาก
อืม
ใช่มันดีมาก
ม่งทำให้พี่รู้สึกว่าจากนี้ไปเวลาพี่กินไข่เนี่ยมันจะต้องมีความเขาเรียกนะต้องขอบคุณน่ะใช่ไหมที่ได้กินไข่หนึ่งฟองอ่ะใช่ป่ะล่ะ
ๆใช่ ใช่ค่ะใช่มันมีคุณค่าเหลือเกิน แล้วมันมีความสุขเหลือเกิน
เออ
เป็นมื้อที่พิเศษเลย
เมื่อกี้พี่ได้เกริ่นให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนบูลลี่
ใช่
โดนดูถูกมาทั้งชีวิตนี่คือยังไงเล่าให้ฟังหน่อยม่ง
อืมถ้าที่จำได้ลึกๆเลยอะค่ะ ตอนนั้นเนาะเราก็เริ่มเข้าโรงเรียนนะคะพอเราเริ่มเริ่มโตเริ่มต้องไปโรงเรียนเนี่ยพ่อกับแม่ก็ย้ายเราลงมาต้องบอกว่าตอนนั้นอยู่บนดอยก็ย้ายมาตีนดอย
อืม
<laughs> ใช่ค่ะเริ่มได้ไปโรงเรียนแล้วก็เริ่มมีเพื่อนๆพอเราเริ่มมีเพื่อนๆเนี่ยมีวันหนึ่งค่ะเราไปแอบได้ยินเพื่อนพูดคุยกันโดยที่ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ยินเขาพูดว่าบ้านม่งอะเหรอเล็กอย่างกับรูหนูเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย
ฟังแล้วเป็นยังไงครับ
เจ็บ
อืม
<laughs> แต่ว่าเออต้องบอกว่าตอนนั้นมีโอกาสได้เล่าให้แม่ฟัง เราก็ไปบอกแม่เนี่ยแม่เออวันเนี้ย เออเจอเพื่อนเนาะเพื่อนพูดแบบเนี้ยบอกว่าบ้านโม่งอะเราเล็กเท่ารูหนู
อืม อืม
เรารู้สึกว่าคนที่เจ็บไม่ใช่เราแหละแต่เจ็บที่สุดคือแม่เรา
อืม
ต้องบอกว่าบูลลี่เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวพี่วูดดี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
อืม ยังไงเล่าให้ฟังสิ
เอ่ออืมต้องบอกว่าอีกจังหวะหนึ่งที่เราเข้ามหาวิทยาลัยเนาะเราก็มีเพื่อนๆนะคะที่เอ่อเขาดูดีจังเลยเขามีเงินใช้เขามีคุณแม่ขับเบนซ์มาส่งเดินลงจากรถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าในบางครั้งเราก็บูลลี่ตัวเองด้วยนะเฮ้ยทำไมเกิดมาจนวะ
อุ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินเท่าไหร่บูลลี่ตัวเอง
ใช่เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่มีแบบเขาอะเราไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเขาเราไม่มีคุณแม่ขับรถเบนซ์มาส่งเดินลงมาจากรถแบบ ชีวิตดีๆอย่างนั้นทำไมเราไม่มีเราก็โทษตัวเองว่าทำไมเราต้องเกิดมาจน
อืม
ณโมเมนต์นั้น
อันนี้คือต้องเรียนระดับไหนอยู่ครับตอนนั้น
มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นความรู้สึกที่เราเปรียบเทียบกับคนในสังคมอยู่เรื่อยๆเลย
อืม อันนี้คืออีกขั้นหนึ่งแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่คนอื่นไม่ได้ดูถูกเราแต่เราดูถูกตัวเองอะน้องแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราทำสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ เราก็รู้สึกว่าณวันนั้นน่ะนะคะเรารู้สึกว่าจริงๆถ้ามองย้อนไปอ่ะตอนนี้เราขอบคุณในความที่เราอ่ะเปรียบเทียบกับคนอื่นมากๆเลยนะ
อืม
เราขอบคุณที่มันผลักที่มันดันเราอะค่ะให้ไอ้ความจนนี่แหละที่มันทำให้เรามันสอนเราอะค่ะให้อดทนมากกว่าใครๆ
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าเป็นคนทั่วไปเจอแบบนี้กับตัวเอง ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเลยสักคนนะเท่าที่วูดดี้เห็นนะครับความกดดันตัวเองหรือว่าการว่าตัวเองนะครับแต่แต่แต่ว่าม่งสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้นะเพราะจะเอาแรงกดดันนั้นเป็นในเชิงพลังที่จะผลักดัน ให้เราไปข้างหน้า
อ๋อทุกเหตุการณ์ในชีวิตนะมันมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีนะคะมันอยู่ที่เราอะเลือกที่จะบอกกับตัวเองแล้วเราเลือกทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่าอะ
ครับ อืม อืมเรื่องราวทั้งหมดที่ม่งแชร์มานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เธอนั้นมีทุกวันนี้มันมันคือสิ่งที่ผลักดันให้ม่งเนี่ยสามารถ ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจหลักพันล้าน
ค่ะ
มีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกไหมนอกจากเหตุการณ์นั้น
ต้องบอกว่าภาพที่เราฝังอยู่ตลอดแล้วพี่วูดดี้บอกว่าเราตัดสินใจที่จะ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นแล้วสำเร็จขึ้นอย่างนั้นเลยหรือเปล่าจริงๆมองว่ามันก็สะสมมาจากภาพที่เราเห็นพ่อกับแม่ลำบาก
อืม
ใช่มาทั้งชีวิตเลยค่ะเขาลำบากมากๆตอนนั้นต้องบอกว่า
อืม
จากที่เรายากจนมากอะนะคะตอนนั้นที่เราเริ่มต้องเข้าโรงเรียนพ่อกับแม่ต้องไปสมัครเป็นคุณครูอะค่ะใช่เป็นคุณครูในโรงเรียนนั้นเพื่อให้เราได้เรียนฟรี
ฮะ
มันมันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะพี่วูดดี้
ทั้งพ่อและแม่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
ต้องไปเป็นครูเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อที่เราจะไม่ต้องจ่ายค่าเทอมอะว่าง่ายๆเถอะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงครับถามได้ไหม
เขาภูมิใจในแบบที่ว่าวันนี้เขาไปยืนอยู่ตรงไหนในสังคมตรงไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าคนในสังคมคนมงเป็นคนจีนเนาะก็จะมีสังคมคนจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนยกย่องว่าพ่อกับแม่เลี้ยงลูกได้ดีเหลือเกินนี่คือสิ่งที่มงต้องการ
อืม ไม่ใช่เรื่องเงินนะ
ค่ะ
พี่ขอย้อนกลับไปวันที่เราเรียนจบเนาะ
ค่ะ
เรียนจบแล้วเป็นอย่างที่เราคิดไหมตอนนั้น
เริ่มต้นเป็นพนักงานนี่แหละเงินเดือนหมื่นกว่าบาทค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็รู้สึกหมื่นกว่าบาทเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตได้เลย
อืม
เราก็เลย
เป็นอยู่นานไหม
ประมาณสี่ปีค่ะที่เป็นพนักงาน
ก็เยอะพอสมควร
ใช่จังหวะที่เราทำงานประจำอะค่ะมันมีเวลาว่างช่วงเย็นเราก็เริ่มไปเปิดร้านขายกระเป๋าบ้างล่ะไปทำร้านชานมไข่มุกบ้างล่ะ
เป็นยังไง
เจ๊ง
เจ๊ง
<laughs> มันต้องเจ๊งก่อนพี่วูดดี้เราถึงจะ learning ใช่ไหมเราจะเก่งขึ้น
แน่นอนแน่นอน ใครที่เจ๊งอยู่จงภูมิใจในตัวเองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ของดีรอคุณอยู่ในอนาคตเออ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตอนนั้นเจ๊งเนาะแล้วก็ในระหว่างทางเราก็มีเริ่มต่อยอดอะค่ะจากการเป็นพนักงานอะไปเป็นที่ปรึกษาการเงิน
อืม
ใช่เริ่ม
อยู่กี่ปีครับ
อ๋อที่ปรึกษาการเงินรู้สึกจะประมาณสองปีค่ะใช่ตอนนั้นเนี่ยเราอะต้องบอกว่างานที่ปรึกษาการเงินอะก็ค่อนข้างทำให้เราเริ่มประสบความสำเร็จในขั้นต้นดีกว่า
อืม อืม
ทำให้ชีวิตมันเริ่มดีขึ้นละแต่ว่าจังหวะหนึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มากเลยที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้เนี่ยคือวันนั้นที่เราเป็นที่ปรึกษาการเงินน่ะเราปรึกษาเนาะเราทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้คนที่มีเงินอยู่แล้วคนที่รวยพูดง่ายๆคนรวยก็ก็รวยขึ้นแต่จริงๆถ้าเขาไม่มีเราเขาก็รวยอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมาสร้างธุรกิจของเราอะค่ะแล้วเรามีตัวแทนจำหน่ายเยอะๆเนี่ยเรารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองที่เขาไม่มีเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะ
อืม เมื่อเราเห็นโอกาสและเราเห็นความสุขเราทำยังไงต่อ
ใช่ ต้องบอกว่าตอนนั้นมันก็ไม่ได้ตัดสินใจทันทีอะค่ะแต่มันเกิดจากความรู้สึกที่ตอนแรกเราทำการเงินนะเราไม่ได้ตัดสินใจจะออกมาเลยนะคะเราก็ success ระดับหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆแต่พอเราเริ่มมาทำไอ้ตัวสกินแคร์
อืม
ใช่ไหมคะเราเริ่มจากแค่ว่าเราอะอยากจะใช้เองเราแพ้ง่ายเราก็ผลิตออกมานะคะเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็หมดจำนวนมันนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มศึกษาพอมันเริ่มศึกษามีคนเริ่มบอกต่อสินค้ามันดีปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตอนท้ายเขามาขอบคุณเราที่ทำให้เขาอะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม อืม
แล้วตอนนั้นอะเป็น passion สุดๆทุกครั้งที่คนมาขอบคุณเราขนลุกอะพี่วูดดี้
แปลว่าสิ่งที่ม่งทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองละ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
โมว่ามันไกลใช่มันไกลกว่านั้นมากแล้วค่ะในความสำเร็จของโมงเนี่ยสุดท้ายแล้วโมงก็ยังเชื่อมั่นว่ามันต้องดีอะแต่ว่าสิ่งที่มันต้องดีกว่านั้นนะคะมันกลายเป็น
มันก็คือเพื่อทุกคน อืม อืม
passion ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาทุกวันว่ารู้สึกว่าเราต้องทำให้คนที่เชื่อมั่นในตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
อยากให้ม่งแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าในฐานะที่เราอยู่ในปลายทางแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับหลายๆคนที่กำลังชมอยู่เนี่ยอาจจะใช่ไหมครับคุณผู้ชมยังไม่ได้เริ่มหรือว่าโอ้โหตอนนี้มีอุปสรรคเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาหน่อยสิครับว่าเขาต้องคิดยังไง
ถ้าวันนี้คุณเจออุปสรรคอยู่ ต้องบอกว่ามันใช่แล้วค่ะ
อืม
มันถูกแล้วค่ะ เพราะคนสำเร็จหรือว่าคนที่กำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น มันจำเป็นมากๆที่จะต้องเจออุปสรรคเหล่านี้แหละ
อืม
ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นได้ แต่ถ้าวันนี้ชีวิตยังชิลๆสบายๆ ไม่ได้ต้องเจอปัญหาอะไรเลย แปลว่าคุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลย
ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีอุปสรรค
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะบอกว่าความสำเร็จอะจริงๆมันเหมือนการวิ่ง
เออ
วิ่งไปล้มบ้าง ล้มบ้างก็ลุกขึ้นบ้าง ลุกขึ้นก็สู้ก็วิ่งต่อค่ะ สิ่งที่ม่งจะบอกคือจริงๆอ่ะม่งเชื่อเสมอค่ะว่าจริงๆวันนี้มันไม่มีหรอกคนที่ล้มเหลว
อืม
มันมีแต่คนที่ล้มเลิกไปก่อน
เออ
เท่านั้นเอง อย่าเอาอดีตอะมาบอกว่าเราไม่เคยสำเร็จเราไม่เคยทำได้
อืม
พอได้แล้ว
อืม
แล้วก็ก้าวออกมาได้แล้วค่ะ แล้วก็เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง กล้าหาญที่จะเจอกับปัญหาสู้กับมัน
ธุรกิจที่ม่งสร้างขึ้นมาและประสบความสำเร็จทุกวันนี้ที่มีมูลค่าเป็นพันล้านนี่คืออะไรครับ
คือมานาค่ะ
มานามานาคืออะไรครับ
ต้องบอกว่ามานาเป็นธุรกิจที่ม่งตั้งใจสร้างค่ะ อยากจะให้ธุรกิจของม่งอะค่ะ เป็นส่วนเล็กๆ ในการที่จะทำให้คนไทยอะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยจากสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ
ใช่ แล้วม่งก็ตั้งใจค่ะ สร้างธุรกิจนี้มาเพื่อดูแลหรือหล่อเลี้ยงชีวิตของตัวแทนของม่งให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เติบโตค่ะมาเป็นปีที่ห้าแล้ว แล้วหลังจากก็คือเอ่อพอปีที่ห้าปุ๊บเนี่ยเราได้น้องยาย่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ก็ต้องถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากๆอะค่ะใช่ที่ทำให้เราเติบโต
ครับ ถ้าอยากสมัครนะครับต้องทำยังไงตอนนี้ม่งมีแต่คนอยากสมัครตอนนี้
วันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้น
อืม
เอ่อมีรายได้
ครับ
หรือว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะหรือแม้กระทั่งว่าอยากจะเรียนรู้การขายออนไลน์แล้วจะต้องสมัครนะคะมีค่าเปิดบิลนะคะ สามพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้ค่ะสำหรับรายการ Woody นะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องเปิดบิล
ไม่ต้องเปิดบิล
ไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ไม่ต้องสต็อกสินค้าอืม
เอามาแค่ใจค่ะ แล้วก็กำเงินมา หนึ่งร้อยเก้า บาท
เข้าไปดูที่ไหนยังไงครับ
อ่า search ค่ะเอ่อ Facebook หรือว่า Google ได้เลยนะคะ มานา Thailand M A N A แล้วก็ Thailand
ครับ
ใช่ ตอนนี้ต้องบอกว่าก็ ยอดขายถล่มทลายขายง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามียาย่าเป็นพรีเซนเตอร์
อืม เออ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของการเติบโตของแบรนด์ว่า
ครับ
ได้น้องยาย่ามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตัวแทนเราก็ทำให้ขายง่ายขายคล่องขายดีมากขึ้น
เออ คุณผู้ชมขอย้ำเลยนะครับ search ที่ Facebook Mana Thailand M A N A Thailand นะครับแล้วก็ทักข้อความไปได้เลยนะครับ โอ้วันนี้พี่ดีใจมากที่ได้คุยกับม่งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะวันนี้มีผลิตภัณฑ์เนาะนะคะเป็นมานาคอลลาเจนน้องยาย่าค่ะมอบให้พี่วูดดี้นะคะ
ขอบคุณมาก น้องยาย่าวูดี้นะครับ
ใช่ค่ะ